สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร รุ่น 2ครับ นี่ครับรุ่น 2ครับ 2507 เหมือนกันครับ ครั้งที่ แม่พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยทำครั้งที่ 2ครับ นี่ครับ คุณดูด้วยครับ ความคมชัดมีไหมครับ นี่ครับ ดูครับ เส้นคางนี่ครับ นี่ครับ เส้นต่างๆนี่ครับโปรดสังเกตดูดีๆนะครับ ดูดีๆครับ พิจารณาไปด้วยกันครับ นี่ครับ ผมก็พยายามซูมให้ชัดที่สุดนะครับ นี่ครับ เส้นใต้คางนี่ครับ ใต้คางนี่ครับ มันมีอยู่ 3-4 เส้นนะครับ เนี่ยเส้นนี้เส้นกลางนี่จะมาถึงจุดตรงคางตรงเนี้ยเส้นคางนี่ครับจดแล้วก็ ห่างนิดนึงลงมาครับ แล้วสองเส้นจะตรงครับ แต่ไม่เกยเส้นคางนะครับ ไม่เกยเส้นใหญ่นะครับ ไม่เกยนะครับ ดูดีๆครับ สังเกตไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ พิจารณาไปด้วยกัน นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ รุ่น 2 น้ำตันครับ รุ่น 2 น้ำตันนี่ด้านหลังมีอยู่ประมาณ 2-3 พิมพ์ครับ น้ำกวงนี่ พิมพ์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์ครั้งเสริมครั้งที่หลังครับ แล้วน้ำตันเนี่ย ตันรุ่นนี้ที่ผมถืออยู่ที่อธิบายอยู่เนี่ย เป็นน้ำตันรุ่น ที่ว่าข้างหลังเนี่ยน้ำตันเนี่ย เป็นข้างหลังตัวคำว่าสระอำจะเป็นเหมือนฝาหนมครกนะครับ เป็นเหมือนฝาหนมครกครับ คล้ายๆฝาหนมครกครับ นี่น้ำตัน แล้วอีกน้ำตันหนึ่งคือมีน้ำตันที่เป็นจุดครับ หนังสือจะเป็นแถวตรงครับ แถวตรงครับ หนังสือจะนั่นบล็อกนั้นจะหนาครับ บล็อกนั้นหนาครับ แต่ทำไปไม่นานก็คงจะ เปลี่ยนบล็อกใหม่แล้วครับ เป็นบล็อกนี้ครับ เพราะว่าโรงงานทำมันปั๊มเขามัน บล็อกมันเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงเขาก็ต้องเปลี่ยนพิมพ์ครับด้านหลังครับทำพิมพ์ใหม่ครับ นี่ครับ บล็อกนี้เป็นบล็อก น้ำตันฝาคล้ายๆฝาขนมครกนะครับ คล้ายๆนะครับ เป็นจุดนูนๆครับพูนๆนิดหน่อยครับ เป็นเหมือนภูเขาเล็กๆนะครับ โปรดสังเกตด้วยกันและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับผมอธิบายให้ชัดครับ ไม่ด้านหลังไม่ต่ำกว่า3แม่พิมพ์ แต่ด้านหน้าเป็นแม่พิมพ์เดียว1 ถึง 7 1 2 3 จะเหมือนกันเกือบ 100% ครับ 4 5 ก็จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างมีเส้นแตกเพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะรายละเอียดต่างๆผมจะนำมาเสนอท่าน ให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมได้รับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันครับ แล้ว6 7ก็เปลี่ยนแปลงครับบล็อกมันเริ่มชำรุดครับเสื่อมค่ะเสื่อมสภาพครับ ก็มีปฏิกิริยาแตกต่างกันไป ตามรุ่นครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น2น้ำตันครับ ดูที่ครับความคมชัดชัดไหมครับ ท่านดูดีๆครับ ใบหน้าจะสำคัญนะครับ ต้องเนียนนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ครับเส้นคางนี่ครับ เส้นข้างหน้าจะต้องชัดนะครับ แล้วเส้นข้างหลังนี่ครับ เส้นนี้ก็เช่นกันนะครับ จะยาวนะครับ เห็นไหมครับ ยาวครับแล้วตรงนี้แทงขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็เฉียดลงมา บางๆครับ เวไลครับ แทงขึ้นไปหน่อยครับ แทงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็เฉียดลงมาข้างๆแล้วอีกเส้นนึงก็คือเส้นนี้ครับ ต้องคมชัดนะครับ เส้นที่3นี่ครับเส้นนี้ครับ จะยาวครับ มาแล้วขาดตอนนิดหน่อยครับ จุดสำคัญที่สุดคือทิ้งไม่ได้เลยครับ จุด เด่นที่สุดเลยครับคือนี่ครับเส้นนี้ครับ แผ่วๆครับ เล็กๆครับเส้นเล็กๆครับเป็นเหมือนเข็มครับ เหมือนเข็มครับ จะต้องมีเส้นนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีเลิกเลยครับ แล้วขอบเหรียญพวกนี้มันจะต้องลึกครับ ของเลียนแบบก็ทำได้ดีนะครับ แต่ขอบตรงนี้มันจะตื้นครับ ถ้าวางสองเหรียญไปแล้วจะดูรู้ครับ เหรียญแท้กับเหรียญก๊อปครับ เราจะเห็นความแตกต่างไปบ้างองค์พระก็จะเล็กกว่าเล็กน้อยครับ ดูเล็กกว่าครับ แต่จับดูก็เท่ากันนะครับเพราะเขาตัดส่วนเกินข้างหลังครับเขาตัดส่วนเขาทำขยายบล็อกตัดตัวตัดเท่ากันครับ แต่รอยตัดจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เส้นต่างๆพวกนี้แล้วฝาผนังตรงนี้จะมีเส้น ใต้ผนังครับต้องมีทุกองค์นะครับ ต้องมีทุกองค์นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แยงดูครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ นี่ครับ ใต้ผนังตรงนี้ครับจะติดผนังเลยนะครับ เอียงๆจากรูนี้เล็กน้อยครับ ตรงนี้ครับติดผนังครับมีเนื้อส่วนติ่งเกินนิดเดียวครับเล็กๆครับเล็กมากครับ ถ้าไม่ทะแยงจริงจะไม่มีถ้าไม่สามารถใช้ความสามารถจริงจะไม่เห็นครับ นี่ครับ เส้นที่มีความสำคัญก็เส้นพวกนี้แหละครับนี่ครับเส้นหลังนี่ครับ แล้วโยงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ลองไปเฉียดเฉียดตรงนี้ครับ แล้วเส้นนี้จะยาวนะครับ มันซูมยากครับ หามุมก็ไม่ค่อยเจอครับ นี่ครับรายละเอียดครับ1 2 3ต้องมีเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวดูดีๆครับเดี๋ยวก็ทยอยครับ นี่ครับ ทยางเห็นเล็กน้อยครับนี่ครับยาวๆครับ แต่ไม่ชัด 100% นะครับ ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวด้วยครับ เส้นนี้ก็เหมือนกันครับ ต้องมีนะครับไม่มีไม่ได้เลยครับเส้นนี้ ขาดไม่ได้เลยครับ ทุกองค์ที่ผมพบเจอมานะครับ เส้นนี้ก็ไม่มีปัญหาครับทำได้ครับของเลียนแบบก็ทำได้ครับ เพราะมันอยู่ ตรงบดีข้างหน้าครับ แต่ส่วนเว้าตรงลึกของขอบตรงนี้สำคัญครับ ถ้าวางสองเหรียญเหรียญแท้กับเหรียญก๊อปลงไปเราถึงจะดูรู้ครับว่ามันตื้นกว่าครับ ต้องใช้ความสังเกตดีๆครับเหรียญอาจารย์ฝั้นเนี่ย มันมีก๊อปหลายฝีมือครับเกรด A เกรด B ครับ มีหลายฝีมือครับ แล้วตัวนอนหนูตัวนี้ก็เหมือนครับ ตรงนี้ครับ ติ่งหนามเตยตัวนี้ต้องแหลมคมนะครับยาวเรียวเล็กครับ ไม่ใหญ่ครับนอนหนูตัวนี้จะมี เหมือนหางแทงแซวครับมันติดอยู่ในเนื้อครับต้องคอยทะแยงหาจริงๆถึงจะเจอครับ นี่คือจุดสำคัญต่างๆ ที่ผมเรียนรู้และ ศึกษามาโดยเฉพาะ ตามประวัติท่านไปดูแล้วครับประวัติของอาจารย์ฝั้น อาจารย์โรนะที่ผมถ่ายลงไปในคลิป เล่มนั้นนะ อยู่ ในคลิปครับ ที่ว่าประวัติต่างๆที่อยู่ในนั้นนะท่านไปดูเลยครับ เราจะไม่ เบี่ยงเบนความจริงนะครับ เราจะ พูดความจริงและตามหลักการของท่านอาจารย์ได้สอนเราไว้ เราจะไม่ คิดไม่ดีกับอาจารย์โดยเด็ดขาดครับ เราจะไม่คิดสิ่งที่ไม่ดีต่อ สังคมครับ เราพิจารณาไปด้วยกันและทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่ครับเหรียญครับวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเส้นนี้จะขาดไม่ได้นะครับ อาจจะลางแล้วหน่อยครับแต่ครั้งนี้จะชัดมากครับ ดูครับตัดชิดพอดีเลยครับ ครับลึกตรงนี้ต้องลึกนะครับ ตรงนี้ต้องลึกครับ แล้วท่าน เหรียญเนี่ยมันจะไม่ดำเมี่ยมนะครับดำเทานะครับ เพราะว่ามัน เกือบ60 ปีแล้ว เหรียญน่ะ พวกลมดำมันเสื่อมสภาพครับมันจางเจือครับ เงาต่างๆก็หายไปครับ ดูครับธรรมชาติดูให้ดีครับ พิจารณาด้วยกันครับ แล้วทำความรู้ไปด้วยกัน และฟังดูและสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่พิจารณาด้วยครับ เรามาดูด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับฝาตัวนี้ครับ เหมือนฝาขนมครกครับ เหมือนภูเขาเล็กๆนะครับ ท่านต้องส่องแล้วก็ดูครับ หนังสือจะเป็นแนวเดียวกัน แต่ตัวงองูนี่กับสระอานี่เขาจะอยู่ใต้นะครับ เลยเส้นล่างมาครับ เลยล่างมาครับ ดูดีครับสระอีเนี่ย มันจะมีเส้นติ่งครับ ย้อยมาเนี่ยจนถึงข้างในเนี่ยครับ เป็น2ขยัก3ขยักครับติดนะครับ เหมือนติดเลยครับแต่รอยเกาพิมพ์นะครับ ครับ นี่ปี07ครับ สร้างครั้งที่2เป็นน้ำตัน ข้างหลังเนี่ยตรงนี้ตรง อีกรุ่นหนึ่งที่ผมพูดถึงนั่นนะผมมีตั้งหลายเหรียญครับ ไปอยู่ที่สกลแล้วก็อยู่ที่แถวกรุงเทพไปอีก2เหรียญครับ ที่ผมสะสมไว้ เป็นน้ำตาลจุดครับ เป็นตัวหนังสือตรงๆครับ งองูจะแง้ม พวกตัวหนังสือจะแง้มครับแล้วมีเส้นตกต่างๆนี่ผมก็จำของผมได้อยู่ครับ อยู่ที่อุดมศพองค์หนึ่งครับ อยู่ที่โรงฟอกน้ำองค์ครับ อยู่ที่สกลนครเนี่ย องค์ครับ ท่านดูดีๆนะครับ รอยเกาพิมพ์รุ่น2นี่ก็สำคัญนะครับมันจะมีรอยแต่งเกาพิมพ์นะครับเป็นเสี้ยนนะครับ เสี้ยนเกาพิมพ์ครับเล็กๆเส้นเล็กๆครับท่านต้องใช้ความสามารถของท่านเองด้วยครับ ถึงจะเจอครับถึงจะได้เหรียญแท้ครับ ตัวตัดตัวนี้ครับ รอยรองพิมพ์นี่ครับ มันจะเกยหนังสือนิดหน่อยครับ หัวจะบี้นิดหน่อยครับนี่ตามตัวหนังสือหัวหนังสือนี่ จะบี้นะครับ แต่ไม่บี้ทุกรุ่นนะครับ เพราะตัดแล้วมันตัวรองพิมพ์รองตัดครับ นี่ครับ เพราะตัดมันต้องตัดให้โลหะขาดออกจากกันครับ ครับ นี่ครับดูดีๆครับพิจารณาไปด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกัน ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าท่านส่องทะแยงดีแสงพอนะ กล้องดีๆแล้วใช้แสงแบบ ธรรมชาตินะดู แป๊บๆๆจะเห็นเส้นวิ่งเส้นเล็กๆปลายเกาแต่งพิมพ์นะครับเป็นเสี้ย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 นรอยเยอะมากเลยครับ เส้นเล็กๆครับแต่กล้องมันไม่สามารถซูมให้เจอนะครับ นี่ครับความคมชัดตรงนี้ครับ ไม่เบลอบวมครับ ดูดีๆครับพิจารณาด้วยกันครับ แล้วทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ อันนี้องค์นี้น้ำตาลครับ คำว่าสร้างโบสถ์น้ำรุ่นสร้างโบสถ์น้ำเนี่ยรุ่น2เนี่ย ด้านหลังมีไม่ต่ำกว่า3แม่พิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หนึ่งครับไอ้อีกพิมพ์หนึ่งที่ผมจำหน่ายผู้มีเกียรติลูกค้าผู้มีทรงเกียรติเขาเอาไปหมดแล้วครับ เหลือแต่บล็อกนี้ที่อยู่กับทหารอากาศที่ผมไปนำมาครับ ไปขอแบ่งปันมาครับ ก็แบ่งปันมาหลายเหรียญนะครับ ตามที่ผมลงในคลิปนะครับ ดูไปครับ ติดตามคลิปผมครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูครับที่ร้านบารมีอาจาโรครับ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์พาร์ค ชั้น 1A ครับโซน O2 ครับ ห้อง S19 ครับ เชิญนะครับ ผู้ใดถ้าสนใจอยากจะศึกษาหรือเรียนรู้ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรครับ เรามาคุยกันครับ เอาถึงข้อเท็จจริงครับ เอาความจริงมาคุยกันครับ คุยให้มันลงตัวครับ อย่าให้ใครมาครอบงำเราครับ ผมนั่งพูดอยู่เนี่ยต่อหน้าหิ้งพระผมท่านอาจารย์ผมด้วยนะครับ ผมจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ให้ท่านเข้าใจในตัวผมด้วยครับ ตลอดเวลาที่เราต่อสู้มา30 กว่าปีนี่ มันสู้กับวงการไม่ธรรมดานะครับ ดูดีๆครับ เราจะอยู่ได้ยังไง เราต้องพึ่งตัวเองครับ นี่ครับ นี่ผมจะแสดงให้ดูอีกครั้งนะครับ เส้นพวกนี้สำคัญนะครับ ต้องชัดนะครับคมว่าแล้วมีอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ วิ่งขึ้นมาตรง ผ่า เส้นพวกนี้ขึ้นมา เส้นขนแมวเล็กๆครับ ถ้าไม่ทะแยงจริงจะไม่เห็นนะครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยใช่ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ